สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Merge Peko เกมมือถือแนว Merge Puzzle ฟื้นฟูร้านค้าเก่าแก่ให้กลับมามีชีวิตชีวาในธีมเปโกะจังสุดน่ารัก เปิดใหม่บนสโตร์ไทย ตัวเกมมีภาษาไทย เล่นได้ในระบบ Android ใครที่ชื่นชอบเกมแนว Puzzle เล่นฆ่าเวลาเพลินๆห้ามพลาดครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับ สำหรับที่การเล่นครับผมให้เรามาที่ปุ่ม play ตรงนี้ครับ กดที่เข้าไป เกมนี้จะเป็นเกมแนว puzzle นะครับผม อาจจะให้เราผสมไอเทมเนาะเพื่อทำตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการเห็นไหมครับ อย่างเช่นของผมนะ ลูกค้านะครับต้องการ สลัดผลไม้เนาะแล้วก็แซนด์วิชนะครับ ก็ให้เรามากดที่เครื่องคิดเลขตรงนี้นะทุกคนนะในช่วงแรกมันจะมีแค่เครื่องคิดเลขตรงนี้เนาะให้เรากดได้เลยครับผม มันก็จะสร้างไอเทมให้เราเนาะจากนั้นมันจะให้เราผสมไอเทมนะทุกคนให้เราผสมไปครับ ผสมไปเรื่อยๆนะ ครับถ้าใครไม่รู้ว่า ผสมไอเทมอันไหนมันจะ ได้อันไหนก็เราสามารถกดดูได้ตรงนี้ครับผมเห็นไหมครับตามนี้เลย เห็นไหมครับ กล่องนมผสมกล่องนมก็จะได้2กล่อง ต่อไปจะเป็นกล่องใหญ่เนาะแล้วก็จะเป็นสลัดเนี่ยเห็นไหมครับ ให้เราผสมไป ผสมไปครับนี่เห็นไหมครับได้แล้วนะ ผมได้ออเดอร์ครบแล้วเนาะแซนด์วิชกับ สลัดผักนะทุกคนเนี่ยก็กดเสร็จสิ้นได้เลยครับ แล้วก็จะได้รับของรางวัลเนาะจะเป็นเหรียญทองแล้วก็กล่องสมบัติตรงนี้เนาะ นะครับก็ให้เราผสม ไอเทมไปเรื่อยๆนะครับตามออเดอร์ของลูกค้านะครับ นะครับเสร็จสิ้นนี่ได้รับมาแล้วนะครับ ผสมป้ายครับผมกดเสร็จสิ้นได้เลยเนาะถ้าเราผสมเสร็จนะ พอเราได้เหรียญทองมาทำยังไงใช่ไหมครับผมให้เรากดกลับออกมาครับ มาที่หน้าร้านของเราเนาะก็ให้เรากดซื้อของแล้วว่าตกแต่งร้านค้าได้เลยครับผมนี่เห็นไหมครับ ตกแต่งร้านค้าเนาะนี่ ตกแต่งร้านค้านะครับแล้วก็จะมีให้เรากด อัปเกรดเนาะเนี่ยพวก ลดเวลาโกลอะไรพวกนี้เนาะเนี่ยมันจะมี3คนเนาะก็จะมีโทบี้ โจอี้ แล้วก็เมียนะครับผมนะให้เรากดอัปเกรดได้เลยเนาะนะครับมันก็จะลดเวลาในการ craft ของสร้างของอะไรพวกนี้เนาะกดอัพได้เลยจะใช้ดาวในการอัพเนาะ นะครับแล้วก็ให้เรา มาผสมของตามออเดอร์ของลูกค้าได้เลยนะครับผมนะ วิธีการเล่นก็ง่ายๆแค่นี้เองเนาะแค่เราผสมของตามออเดอร์ของลูกค้านะครับผม ไม่ใช่มันจะมีแค่ออเดอร์ของลูกค้านะคนนะมันจะ สร้างพวกไอเทมต่างๆเนาะเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกแปรงนะครับสมุดนะครับหนังสืออะไรพวกนี้เนาะ เราสามารถมาดูที่อัลบั้มตรงนี้ได้เนาะว่าเราสร้างไอเทมอะไรบ้างเนาะอย่างเช่นอาหารร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะครับเห็นไหมก็จะเป็นพวก นมนะครับสลัดผักเนาะแซนด์วิชอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็จะเป็นพิซซ่าขนมแมวอะไรพวกนี้เนาะมันก็จะปลดล็อกนะครับทุกคนนะ นะครับแล้วก็จะเป็น พวก กระเป๋าเวทมนต์อะไรพวกนี้เนาะเนี่ยเครื่องมือทำความสะอาดเนาะ พวกไอเทมต่างๆที่เราสร้างมันก็จะรวบรวมในอัลบั้มตรงนี้เนาะเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นผู้จัดการเนาะ ที่เป็นผู้จัดการที่อยู่หน้าร้านของเราเองนะครับผม ก็ให้เรา เล่นนะครับผมในระบบ gameplay ตรงนี้ไปเรื่อยๆเนาะมันก็จะปลดล็อกไอเทมใหม่ๆมาเรื่อยๆนะทุกคนนะ กดได้เลยนี่ ผสมของเนาะ นี่ นะครับผสมของป้ายนะทุกคน วิธีการเล่นก็ไม่ได้ยากนะทุกคนนะเล่นเพลินๆนะนี่ปลดล็อกแล้วนะครับ ปลดล็อกตู้เนาะแล้วก็ปลดล็อกคริสตัลอะไรพวกนี้เนาะ เรามาเล่นดูนะผมใครที่ชื่นชอบแนว puzzle เนาะ ผสมของเนี่ยทำตามออเดอร์ของลูกค้านะครับผม ผสมป้ายนะครับนี่ อีกอย่างตัวเกมก็มีภาษาไทยเนาะสามารถเล่นได้เข้าใจง่ายนะครับผม แต่ในระบบ iOS ผมไม่แน่ใจว่าจะเปิดให้เล่นตอนไหนเนาะถ้ามันเปิดให้เล่นนะผมจะอัปเดตลิงก์ ให้นะครับผมสำหรับ iOS เนาะ โอเคต้องการแซนด์วิชเนาะผมก็ จะสร้างไอเทมแซนด์วิชขึ้นมานะครับ ทำตามลูกค้าเลยเนาะ แซนด์วิชปุ๊บนี่เรียบร้อยอันนี้จะเป็นสลัดผักกล่องใหญ่เนาะนี่ ได้รับแล้วนะครับ แล้วก็จะมีพวก ระบบ ต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็น เช็คชื่อเนาะเนี่ยตรงนี้นะครับรายวันนั่นเองเนาะแล้วรางวัลล็อกอินนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นระดับเนาะแล้วว่า เลเวลของเรานั่นเองนะครับผมถ้าเราปลดล็อกเลเวลตรงนี้ก็สามารถกดรับของรางวัลได้เนาะแล้วก็ ผสานนะครับผมตรงนี้ก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันคืออะไรนะผสานตรงนี้เนาะ เราสามารถกดรับเพชรได้ฟรีแล้วก็จะเป็นภารกิจเนาะภารกิจนะครับ อันนี้จะเป็นเสร็จสิ้นภารกิจเนาะผมเสร็จสิ้นภารกิจอยู่ที่49นะครับทุกคนนะในส่วนนี้ก็อย่าลืมกดเข้ามาล็อกอินนะครับแล้วก็กดรับรางวัลต่างๆในนี้ด้วยนะ แล้วก็จะมีการ สุ่มของเนาะตรงนี้นะครับผมหมุนของเนาะ นะครับผมลองมาเล่นดูนะใครที่ชื่นชอบแนว puzzle เนาะเล่นสบายๆเพลินๆนะทุกคนนะ ตกแต่งร้านนี่ ปลดล็อกไอเทมใหม่ๆมาเนาะ แล้วก็อย่าลืมอัปเกรด ในส่วนนี้ด้วยเนาะเนี่ยตรงนี้เนาะ ใช้ดาวในการอัปเกรดนะ ปลดล็อกเลเวลก็รับ quest นี่เห็นไหมครับ สายฟ้าก็สามารถใช้เพชรในการซื้อได้เนาะพลังงานนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีพวกแพ็คเติมเงินด้วยเนาะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูออเดอร์ของเราว่ามีอะไรบ้างลูกค้าต้องการอะไรนะครับ อ๋อแล้วก็จะมี รางวัลล็อกอินนะ7วันนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับ ได้รับเพชรนะแล้วก็วันที่7จะได้รับเป็นไอเทมนะ นี่ไอเทมแล้วก็จะเป็นกระเป๋าเนาะ เรามาเล่นดูนะทุกคนนะ สำหรับเกม Merge Peko นะทุกคนนะเล่นเพลินๆนะครับใครที่ชื่นชอบแนวนี้ก็ห้ามพลาดนะครับผม เล่นง่ายๆสบายๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับขอเล่นเกมอยากสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ